ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดกาได้มาบ้านยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะมาตามแนวทางต่องวดเนาะค่ะว่ายายนางจะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังจากยายนางเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะบ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังจากยายนางพร้อมๆกันเลยค่ะ
คิดว่ามามาคักคักๆเด็กหนึ่งนี่
เลขหนึ่งนี่เอ้า
อืม เด็กหนึ่งกับเจ็ด
บาดนี้ขึ้นมากหนึ่งบ่บาดนี้
มากอยู่แต่ว่าถ้า
ที่ที่แรกเน้นไปตัวใดวังหนึ่งหั่น
ในอันมีมีอยู่สองหกเนาะสองหกกับอืมหกแปด
อืม
กับตัวหนึ่งหยังเหรอนะตัวหนึ่ง
โอ้ยบ่จักนำเด้อ
มันมีสามตัวดิ
ครับ
มันมีสามตัวดิลืมแล้วล่ะอันนี้เนี่ยเพราะว่าตัดออกแล้วนี่แม่ตัดออกแล้ว เอาหนึ่งเขามาแทนมัน
ครับผม
เอาหนึ่งเขามาแทนแล้วว่านี่มันก็ได้แค่สี่ตัวซ้ำนี่เนาะ
อะ
สิบเอ็ดสิบสี่สิบห้าสิบหกเลย
เมื่อนั้นมาเมื่อนั้นว่าพัน
อืมเมื่อนะ
มาพันว่ายังยังบ่คัก
แม่นยังบ่คัก
เมื่อนี้คักไปบัดนี้
คักแล้วบาทนี้
คักแล้วบ่
แม่นจังว่าแม่ถามมาเลขเลขหกมันมาบ่อันหกมามันสิเป็นสิบหกนะเลขนะนายนี่
โอ้คันหกมาสิเป็น16โลดงวดนี่
แม่น
ห่วยคือเด็ดขาดแต่ว่าฮะ
เอาเด็ดขาดอยู่ดิ
อืม
คือเรื่องมาเลขตัวนี้นะนี่นะผู้ใดก็โทรมาแม่ได้มาจากไสเลขนะมันคือสื่อบ่ได้ว่าซั่นเขาเจ้าว่ามันไปอยู่กองสลากวันนะว่าซั่นเขาเจ้าถามย่าอยู่อันนครราชสีมาซื้อบ่ได้แล้วว่าซั่นเลข
ครับผม อืม โอ
เอ้ามันเป็นหยังคือสิซื้อบ่ได้เศร้าเฮ็ดที่ซั่นว่าข้อยว่า
้ อืม งวดนี้มีตัวเน้นไปฮะนี่
ตัวเน้นนี่แล้ว372
สามเจ็ดสอง
372ตัวนี้
อืม อาจารย์อันนั้นเพิ่นมาไปบัดนี้อาจารย์ทั้งพระธุดงค์เพิ่นสิมาใส่เฮ็ดสถานปฏิบัติธรรมเพิ่นได้ปัญหงปัญหามาไปงวดนี้
บ่บ่บ่ได้ช่วงนี้
บ่ได้เห็นว่า
ช่วงนี้ยังอยู่ซื่อๆอยู่ เพราะว่าบ่อยากบ่อยากมาเพิ่นคันมาแล้วเพิ่นบ่อยากเมียง่ายเป็นย่านขาด
อืม อืม อืม
เฮือสิเฮือสิเอาไว้บนไพ่บอกว่าซั่นดอกว่าให้เราอยู่
ครับผม
น่ะเท่านั้นล่ะ
อืม
เด็กก็มีโตเก่าๆจังซี่ล่ะ
อ่ะ
ชุดเก่ายังอยู่คือเก่าบ่ครับคุณยาย
แม่นแม่นชุดเก่ายังคือเก่า
โอ้แต่แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมีเพิ่มมีตัวเน้นให้
มีตัวเน้นคือ
เอาเอานี่ออกไปเอานี่ออกไปเบิ่งไล่กลับเป็นอยู่เนาะยายเนาะ
ติดหนึ่งอืม อืม
เออเอาไล่นี่กลับนี่ล่ะผมสิถ่ายแฟนกล้องลงไปให้ FC เพิ่นเบิ่งนี่เด้
เอาย่านั่นแล้วไปแล้ว
ยายได้ล่ะ
นั่น
แล้วแล้ว
เออแล้วแล้วเอา
เขียนนะ ท่านเขียนแล้ว
เอาโชว์ FC โลดดอกให้เพิ่นแคปหน้าจอไว้โลด
แม่นแคบแคบแล้วอย่าลืมหั่นติ
อ้าว แคปแล้วลืมตัวของเลขอีกเดี๋ยวอีกหลายมื้อจังหยังเลขสิออกเนาะ
แม่น
ไปนี่แฮงลืมกว่าเร็วกว่าเสียงบัดเลขออกบู๊ยเลขยายนางถูกเสียดายซื้อเด้บัดนี้
แม่น อืม
สร้างเปลี่ยนบ่
จั่งซั้นน่ะคุซุมเขาเจ้ารวยๆน่ะ
กล้อง
อืม
ผู้ผู้เขาเจ้าติดตามน่ะบ่เพิ่นก็โทรมาเจ้าเอาเบอร์ให้น่ะเนาะ
อืม
มันเอียงหลายบ่หมดไง
ครับผมเขาเจ้าโทรมาอยู่แม่นบ่
เพิ่นโทรมาเพิ่นโทรมาว่าปล่อยแล้วบ่แม่เลขน่ะเอ้าเพิ่นก็เอาไปแล้วบ่แม่นบ่เลขน่ะ
นี่ก็ง่ายแล้วล่ะแต่มันไม่หมดไง แม่ก็ มันแม่ ก็ไม่หมดเลย
บ่เพิ่มบ่บ่แม่ก็ว่าบ่เพิ่มเนาะ
อืม
อืม
อยู่โคราชแหน่อยู่กรุงเทพสองสามสายอยู่กรุงเทพ
โอ้
อยู่อยู่ใกล้ๆเราก็มีเดะนี่อยู่สารคาม
อ้าว
เอ้าบ่แม่น บ่แม่นข้อยเคยเห็นเจ้าอยู่บ่ข้อยไป
อืม
<laughs> ข้อยไปปฏิบัติธรรมอยู่
อืม
บ้านเฝ้าไร่มัน
ครับผม
มนอยู่นี่โทรมาเอ้าคือไกลแท้ว่า
อืม เอาเว้าเพิ่นเลขยายนางนี่คันผู้ใดตามตลอดนี่ให้ว่าถูกมาบ่น้อยงวดเดะ
ถูก
ครับ
ถูกต่อๆกันมาน่ะ
โอ้ยถูกซุงวดโลดวันเถาะคันเลข
ถูกแต่ว่าคันเว้าเพิ่นเลขวิ่งนี่ตีลังกาอยู่ไปนอนกินก๋วยเตี๋ยวท่าโลด
อิหยังเนาะ ก็ถูกติ
เออ
สั่งกินเลยก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ
เออสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลย
อยากอยากกินจักถ้วยอยากเหมาร้านก็เหมาแม่นบ่
เออ
อืม
ว่าเพิ่นซ้ำซ้ำสิวิ่งนี่นี่เออแต่ว่าคันคันจับคู่นี่ก็เข้าอยู่แต่ว่ามันหลายตัวแน่มันซื้อยากเด้มันเลข
แม่นางเด่นหนึ่ง
อุ้ยอย่าว่าหลายตัวมันบ่มันบ่หลายปานใดดิ
หลายอยู่บ่
มันบ่หลายเดะ
บ่หลายบ่
เลขแม่น่ะสี่คู่หนึ่งเนาะ
งวดว่างหัน บนเป็นบนล่างเป็นล่างเห็นว่าเข้า
อืม
อืม
บนล่างมาสี่งวดดิ
นั่นนี่ผู้เขา
บนสี่คู่ล่างสี่คู่แหม
แม่นแม่นบนสี่คู่ล่างสี่คู่เข้าเข้าบนล่างมาสี่งวดติด
เข้าบนล่างมาสี่งวดติดมันสิหลายตัวอยู่บ่
โอ้ ยมันเป็นตาอ่อนซ้อนเว้าแล้วก็ได้เอางวดนี้ให้เข้าบนล่างเข้ากลางพร้อมเด้อยายบัดเด้อ
อืม แต่ว่า เข้ากลาง
เอาคักๆเลยเนาะ
เข้ากลางสิเอาไปไสเอาไปไว้ทางท้าย
เออ เออ
ระวัง
ครับ
เจ็ดนี่นะเขาเจ้าว่าอันอันคือคือว่างวดผู้ผู้ผู้เขาเจ้าติดตามเนาะ
ครับผม
เขาเจ้าว่าแม่ว่าซั่นมั่นใจบ่เจ็ดงวดนี่ว่าซั่นหนู
ครับ
หนูสิวิ่งเป็นหมื่นว่าซั่น
โอ้
เขาเจ้าว่านะ
บ่มั่นใจจั่งใดปล่อยเกียรติสู่สู่ค่ายก็รอก็เดียเนาะ
มั่นใจอยู่ว่าซั่น
ครับ
บาดเลขสองตัวนี่หั่นนี่แม่ว่าซั่นเอาคันเจ้าคิดว่าเนาะตัวนี้เนาะคัน
อืม
ครับ
เจ้าคิดว่าตัวอื่นมีมาเสริมก็เอาเอามาใส่เอาแม่ว่ามันมาอือใครตัวบ่ <laughs> คันตู้โตมาอย่าเว้าหยอกกันโดนซะดิเอ้าประตูข่อย
ครับ
เดี๋ยว อันนี้ก็อะก็ซื้อบ่ได้แล้วดิ
อันใดล่ะ
เจ็ดสองนั่นบ่ครับ
72 โอ้ 72 72มันบ่ออกมันสิมาออก73หรือ74พี่บ่จัก
อืม
มันตูดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
เอาติ
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเนี่ยเจ็ดห้าเสียไปใส่บัดนี้
บ่มี
โอ้หาบ่มี
หาบ่มีอยู่หลักหน่วยงวดนี้
เอามันมันบ่มีอยู่ในดอกแหม
ครับอ๋อ
เขาเขาให้มาแค่สี่ตัวส่ำนี้อันนี้คือกันนี่ เขาก็ให้ส่ำสี่ตัวส่ำนี้
โอ้ ล็อกเจ็ดของคุณยายมีแค่สี่หางแค่นี้เนาะ
ครับ อืม
แม่นอันแปดว่างหันล่ะแปดหนึ่งแปดแปดสองแปดสามเนาะงวดว่างหัน
ครับ ครับ
แปดห้าแปดเจ็ดว่าซั่นเข้าแปดสามเต็มๆเนาะ
ครับ เออ
เขาสุงวดสุงวดเว้าเพิ่นคันเฮาสิติดตามแค่นี้นะแต่ว่าเฮายังออกนอกลู่นอกทางแม่นบ่
ครับ
ครับผม
ไปอยากคือจังหมู่เจ้าว่าหั่นล่ะ
ได้ยินซอแซมาว่า เอ้าผู้นั้นคือเป็นตาคักแท้แว่วับโลดหั้นนี่
อืม เออเออ โอ้ยเนาะ
บ่เชื่อมั่นเจ้าของ
บ่มั่นใจในตัวเอง
โอ้ย มันก็แย่อยู่ล่ะจังซั้น
หาลางเที่ยก็จังซั่นล่ะแม่น่ะโอ้ยถูกเถอะดิหั่นเลขเจ้าของคือไปซื้อผู้อื่นประมาณนี้นะบัดนี้เซาแล้วสองงวดสามงวดมานี่เซาแล้วเซาแลนำคน
อืม อืม บ่
ไหนบ่เศร้าแล้วน้ำก้นปุ๊บเขาบนล่างบนล่างบนล่างซีงวด
เมีย
อา
ติดเป็นไหนล่ะ
อย่าไปมั่นใจเลขผู้อื่นแหมเลขเจ้าของเข้าจั่งหยังนี่
อืม ตัวก็จังว่าแม่บ้านตัวเอา
อืม ซื้อโลด
คันสิ
อืม
FC เพิ่นบอกว่าคันอันนั้นน่ะ แม่ เดี๋ยวเบิ่งวันที่สองเจอกันเด้อคันเลขวิ่งเขาว่าซั่น
อืม นั่น เห็นบ่
มั่นใจปานนั้นมันเนาะ
โอ้ยพู้นล่ะเนาะเลขเลขเจ็ดนี่ว่ามันยืนยืนที่รี่แล้วล่ะ เลขเจ็ด
เนาะ ก็วางซั่นน่ะแม่ก็วางซั่นน่ะ
ครับ ว่าเพิ่นสิซาใจเราหวา
แต่ เอาบ่แม่นดิมันมันเข้ามาสู่งวดอันเก้าแปดเจ็ดลงมาเรื่อยๆแม่นบ่
ครับ
ซ้ำซุ่มอันเลขอันบนน่ะวิ่งตัวเดียวน่ะมันเข้าอยู่แล้วเอาว่าแม่บอกหมู่เจ้านั่นตัวหามาใส่ซอยแม่แน่ว่าซั่น
ครับ ครับผม
มันก็บอกเจ้าก็ว่า โอ้ยเนาะจักสิหาใส่ก็ได้ซ้ำนี่
อืม ครับ
ต่อไปนี้ก็เฮ็ดเอาแค่สี่ตัวเฮาซ้ำนี่เนาะ
ครับ
ครับ
อืมเฮาก็ว่าเอาล่างคันตัวนั้นมากแท้แล้วว่าซั่นเจ็ดตัวหกตัวนี้มันเด็กรางวัลเด็กกำลังวันนี่นี่นะ
ครับ
เลยเอามาใส่นี่ซะนี่หามันมา
อื ม
ล่างนั่น
โอ้ แต่ว่าสี่งวดนี่ถูกบนล่างมานี่คันแม่นผู้ตามตลอดเดี๋ยวนี้เขารวยแล้ว
ครับ
เนาะคันแม่นผู้ตามดิ
รวยจางหลายแต่คีบไปก็ลืมเนาะ
บ่แม่นว่าเพิ่นว่าคันแม่นตามอีหลีว่า
ครับ
อืม
เนาะคันตั้งใจตามอีหลี
เอาก็ลองเบิ่ง
แล้วไปมองนาไปหมองอื่นก็คือจังดีขนาดจักผู้ส่งสั่นเบิกๆว่าๆขึ้นแฮงเว้าคักแฮงเว้าคักห้อยลืมยายนางไปตำเขาทั้งพุ่นอีกหงายหลังทั้งวันมาอีกโอ้ยหลายอย่างหลายแนวแต่ดีเด่น
เออ แม่น เออ
เอาก็จังสั่นนะก็จังว่าคันเล่นเลขแม่อย่าไปเล่นเลขผู้อื่นแม่ก็บอกอยู่นี่ล่ะบอกหมู่เจ้าก็ได้
อืม อืม คันแม่นตามยายนางตลอดให้ว่าตั้งแต่เฮามาถ่ายทำนำเสนอนี่ให้ว่า
มันจักเรียนแล้วนายตั้งแต่เรียน
มันบ่แม่นผิดมันผิดนับเที่ยได้หนึ่งดิ
ผิดอยู่ไสมันบ่ผิดที่เลขวิ่ง
ถือบ่แม่น บ่แม่นไอ้เลขเลขวิ่งนั้นบ่ผิดดอก
โอ้โอ้เลขสองตัว
แต่ว่าจับคู่มันนับเที่ยได้หนึ่ง้
โอ
แต่ว่าที่เฮาตามมานี่มันถูกหลายก็ผิดดิถูกหลาย
ครับแม่น
แมนแมน
จังหยังนี่
แม่นแม่น
แมนแมนอยู่ เดือนกุมภานะเดือนกุมภามันออกอันสองเก้าคือเก้าสองลางหั่นน่ะตั้งแต่งวดนั่นน่ะแม่จำได้นะ
ลางเที่ยออกฮอดสามโตเนาะ ครับ
อืม
อืม
แต่หมู่เจ้ามาทายถ้ำมานี่ แต่เดือนกุมภา
ครับ
อืมเนี่ยสันเลขนี่คันแม่นเฮามีทุนเนาะ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
คันแม่นเฮามีทุนซื้อเพราะว่าคันเลขเขาแล้วเฮาไปซื้อไว้ก่อนเลยประมาณนี้มันเฮาค่อยสิได้แม่นบ่
ครับ
คันเฮาซ่าจังซี่แล้วบ่ทันเขาจักเที่ย
ครับ
อืมแม่ว่าแม่นถูกเทิงล่างเทิงบนนี่ไปซื้อน่ะ เขาว่าให้ว่าซั่นผู้เอามาเอาบิลมาส่งนี่
เออ
โอ้ยเนาะว่าซั่นก็ได้แต่เงิน FC นำหมู่เจ้าแหน่นำหมู่นั่นแหน่หมู่นี่แหน่จังซั่นแหล้วเนาะ
โอ้ เพิ่นโอนมาให้ค่าข้าวค่าน้ำค่า
อืมเขาโอน แม่น
อิหยัง
ค่าข้าวค่าน้ำหมูหมาพุ่นก็จังซั่นน่ะค่ากาฟงกาแฟ
อืมเอาก็ดีแล้วละเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจเนาะแม่เนาะ
อื มก็จังตัวก็ขอบคุณหลาย ๆ หมู่เจ้าหั่นตัวเนาะ
ครับผม
ที่มาซอยพยุงพะเยาอยู่นี่ ลูกหลานน้อยๆเบิ่งแหน่เปียงซุ่มหมู่นี่ว่างหันกัดกันซินี่
อืม อืม มีมีซื้อมีเงินต่อทุนบ่รางวัลนี่แม่คันบ่มีก็ขายหมานี่เด้อจะแม่นมันหลาย
บ่ ขายบ่ล่ะบ่ขายมีอยู่
นั่นบ่
เขาแฮงเอาคือเอาหน่อยแท้แม่พุ่นตัวหล่นของข้อยก็ลูกค้าอืมดีเด่นเนาะน้ำอีแก้ว
เออลูกค้าดีเด่นติ
อืมลูกค้าดีเด่นเฮ้ย
เออเอา FC ข่อยละว่าบ่ชัดเลยภาพแอดเอ้ยว่าซั่นเอาชัดไปเนาะครับบาดนี้ ชัดไป
ปานเจ้าของได้อุ้ม
เออ ผมซูมเข้าให้ใกล้ๆเอาชัดไปเนาะชัดบ่ชัดจังไหนก็
ชัดขนาดเลย
คอมเมนต์เออ
อืม
หนายายนางนะชัดชัดเห็นฮอด
เออ
เอาแหน่
แขวว่องนี่จังชัดเลย
เอากับพินิจพิจารณานะครับสำหรับตัวเลขโค้งที่สองอ่าโค้งที่สองของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้ายายนางไฮเดนบนเจ็ดก็ยังคงที
อืม
เนาะรองสองนี่ก็ยังคงทีอ่า เลขให้ให้สังเกตว่าเลขยายนางนี่วิ่งนี่ยังบ่เคยพลาด
ครับ
จับคู่นี่มีพลาดมั่งนับเทื่อใด
ครับ แมนแมน
บ่บ่น้อยมากน้อยนักน้อยนะสิจับคู่สิรุดนะ
ครับ
เออแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนี่ก็ต้องอ่าทั้งบนทั้งล่างบ่แม่นเฮาบ่ได้แยกบนแยกล่างชัดเจนลางเทื่อล่างก็ขึ้นไปบนบนมาขึ้นมาล่าง
แมน
ซึ่งเฮาก็ไล่ใส่กันไปดิ
มีคือกัน ครับ
อ่านะเอาวิ่งก็วิ่งบนนะครับ เด่นไปที่เกียรติรองไปที่สองจับคู่นี่ก็น่าสนใจมากๆ ซึ่งแตกสามตัวนี่บ่อยครั้งย่ายนั่งก็ได้เนาะ
แต้มเดียวเนาะ
อืม
งวดว่าหันแต้มหนึ่งมันบ่
อืมแตกสามตัวนี่
แม่น
ครับ
ก็ดูอยู่ดิ
งวดวันหนึ่งรุดแต้มเดียวเลขสามตัวครับ
อ่า แต่ว่าก็อาอาจสิบ่แตกตรง
งวดก่อนกระดุดแต้มเดียว
ครับ
อ่า อาจสิแตกโต๊ดนะ
แมนแมน
อ่ะก็มีจับคู่สามตัวบน อ่าซุ่มสุดเลยเด้อครับซุ่มได้สุดเท่านี้ละกล้องครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเท่าไรสุดมันอาจสิบ่ชัดเจนไปไดมันก็ตามสัญญาณมัน อ่า ในส่วนเลขสามตัวจับคู่มาให้สามคู่เท่านั้นครับสามชุดก็มีสามเจ็ดสองสามเจ็ดหกแล้วก็สามเจ็ดเก้า อืมส่วนเลขจับคู่สองตัวนะครับก็นับมือแห้งช่ำช่องแห้งเชี่ยวชาญนี่ก็แห้งเลขแห้งหน่อยตัวลง
ยังหน่อยลงติ
เนาะแห้งหน่อยลงเพราะว่าตะกี้นี่ส่งเลขหลายอยู่ดิ
ครับ
เออตั้งแต่เป็นตัวของตัวเจ้าของนี่เลขหน่อยลงแล้ว
เอ อ แต่ก่อนไปแล่นน้ำผู้อื่นเรียกกันเลยหลาย
อ่า อ่า
ครับบัดนี้เป็นตัวของตัวเองแล้วเออ
ครับอาจับคู่กับสองตัวก็ได้เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกครับ มีสี่คู่อ่าในส่วนชุดบนวันต่อไป บนก็อย่าหลง อย่าลืมลางลางก็อย่าลืมบนนั่นเห็นว่าถ้ามาร่วมกันแล้วมันก็แปดหางหนึงกับบ่หลายอ่าบาทนี้ในชุดลางนะครับกระเด็นไปที่หนึ่งบ้าหนึ่งนี่มั่นใจว่ามาลางบ่แม่
แม่น
เด่นหนึ่งรองหกบ่
อืม
อืมนั่นเด่นหนึ่งรองหกเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่าจับคู่ลางมีอยู่สี่หางสิบเอ็ดสิบสี่สิบห้าสิบหกน่ะมีเหตุผลบาดนี้เนาะ
อืม
เน้นไปที่เลขสิบหกครับพ่อพี่น้องครับ เลขล่างเนี่ยเลขบนนี่เน้นไปที่สามเจ็ดสองสองตัวกับเจ็ดสองเลยย่ายนั่งมั่นใจมากคันว่าออกตัวนี้ออกตัวไม่แล้ววะ
มานี่ข้างบนบ่
อืม
สามเจ็ดเก้าสามเจ็ดหกสามเจ็ดสอง
แหน่ยายนี่อ่านขึ้น
บาทนี่สองตัวเดี๋ยวมีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าหายไปใส
บ่เอา
ว่าเอา
บ่เอา เพราะว่าในหลอกมันมีแค่นี้เลยนะ
อ๋อ
มันมีแค่สี่ตัวซ้ำนี่
ก็สิว่างสั้นหมดสุโตมีคือเจ็ดเก้าหายสันดอก
แม่น
เจ็ดเก้าหาย
วะเฮ้อลืม
อืม
ก็เลยก็เลย สงสัยนะได้ถามว่าเจ็ดเก้าหายไปใส
โอ้ก็ได้สงสัยก็ได้ถามว่า
ว่ามันเป็นจังที่ ผมเข้าใจว่าจังที่ ตัวเจ็ดเก้าเนี่ย เวลาเฮาคัดออกมาแล้วมันอวยหัว
ได้เป็นเจ็ดหก
มัน
เออมัน
บ่
เป็นเจ็ดหก
เลยเปลี่ยนเจ็ดหกตอนเฮาคัดเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
ค่อยไปเอาตอนที่ว่าตอนนั้นเป็นเจ็ดเก้ามันว่า
เออ เออ มันอวยหัว เนาะ
เออ เป็นไปได้เป็นไปได้คือว่าท่านก็อาจสิแปลงเป็นเจ็ดซี่ก็ได้นะ
เออเออ
เห็นบ่
เออ
อยู่นี่หมู่เจ้ามักตัวใดเด็กถามหมู่เจ้าดู
เลขบ่
เออ
ผมมักเลขตอนนี้ผมมักเจ็ดสี่แหละ
มักคือข่อย หืม
ผมมักเจ็ดสี่กับเจ็ดสองนี่แหละ เลขว่านาสิขีกดอกเจ็ดสามโอกาสมาหน่อย
อืม
อ่าความคิดของผมหว่า
เออเออ
หลักหน่วยน่าจะเป็นครูแม่นบ่
ก็บ่เป็นหยังเขาเจ้ากลับอยู่แล้วเนาะ
อ่า ครับ
เขาเจ้าอืมกลับอยู่แล้ว ซื้อบ่กลับตับแตกซะดิ
อ่า ครับผม แต่ว่าตามสูตรผมเป็นสั้น
อืม
ตามสูตรผมนี่งวดนี้ถ้ามามาครูก็จะเป็นได้คันแลกเจ็ดมากก็ที่เข้าเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหก
อืม อืม
ยังสีนะตามสูตรผมว่า
เออ
แต่ว่าบาทนี้ ในส่วนเลขล่างบาทนี่สิบเอ็ดตัดทิมเลยคันซื้อซื้อแต่สิบสี่สิบห้าสิบหกเท่านั้น
แม่นบ่
อื
คือว่าจังซั่นหาลางเที่ยออกมันหกหนึ่งหนึ่งไปจั่งซั่นนี่ก็เนาะ
เอากระลาง
เอาลางเนาะ
เออ บ่พูดถึงว่าคันคันเขามาว่า
ถ้าเป็นลางนี่ถ้าเป็นลางคันเฮาว่านี่
ครับ
หนึ่งอาจจะหลุดออกมาเป็นศูนย์ก็ได้เด้
ครับผม
หนึ่งศูนย์
ถ้าอยู่หันบ่มีตัว
มีนะ
ยายนางบอกว่า
เจ้ามักมันบ่
หนึ่งว่ามาเป็น
บ่ได้มัก
งวด
ศูนย์ยาย
แต่ว่า
ว่างหันเขาเจ้า
นางว่า
แต่ว่าเกี่ยวมากอยู่ที่หนึ่งข้างล่าง
ว่ามีศูนย์บ่เลขอืม ซื้อว่าซั่นเนาะเขาเจ้าซื้องวดว่างหันเขาเจ้าว่าคันศูนย์บ่มาสิไปเฮ็ดนาให้กินมันบ่เอาว่าซั่นบ่เอาคนมาลำบากตัวว่าซั่น
โอ้แม่นบ่
เออ
อืมมีบ่หันเป็นจางปาง
บ่มี
เอางวดงวดงวดนี้นี่ มีเลขนั่นบ่มีเลขตัดบ่บัดนี้ มีเลขตัดออกบ่งวดนี้ยายนาง
บ่บ่เอาแค่นี้เลยงวดนี้
บ่
บ่บ่ตัดบ่เอาหลายโตยังว่าคันเฮ็ดคันเลขตัวนี้มาว่าซั่นไปเบิ่งสูตรโลดมันมีแค่สี่ตัวซ้ำนี้บ่ได้ตัดเลย
ครับผม
มันมีอันล่างบนมันมีแค่นี้คันเลขสามตัวก็คือว่ามันเข้าตัวนี้เท่านี้
อืม ครับ
เลขเลขติดเจ็ดนะ
ครับ
มันสิมีสามเจ็ดสามเจ็ดสองสามเจ็ดหกไปจั่งสี่มันสิมีเท่านี้ แต่ว่าอันนี้แม่คือคือเอาแค่สามหลักหนึงเนาะบ่เอาฮอดสี่
ครับ อืม
มันสิหลายตัวพุ่นแหมเอาตัวมั่นใจนะ
อืม
เอาคือว่าตัวมั่นใจมั่นใจตัวนี้ที่สุดนี่ซุมนี้เป็น
ครับ